การเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ หมายถึงว่าการเปลี่ยนจากชีวิตเดิมเป็นชีวิตใหม่นะคะ จะต้องประกอบด้วยสองเป้าหมายด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งเป้าหมายหลัก ข้อที่สองเป้าหมายรองค่ะ เราจะต้องวางแผนเป้าหมายหลักคืองานหลักของเราให้ประสบความสำเร็จและยอดเยี่ยมก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่งานใหม่ งานรองของเราค่ะ หลายคนนะคะ พอเรารู้ว่าจุดมุ่งหมายของเราที่จะสร้างงานใหม่อนาคตใหม่นั้นเป็นอย่างไร ก็จะมุ่งพลังไปยังงานใหม่ทันทีเลยทำให้งานเก่าของเราก็ทำได้ไม่ดีด้วย เรารู้ไหมคะ หากว่างานเก่าเราทำได้ไม่ดีนั้น ก็จะส่งผลให้งานใหม่ของเราทำได้ไม่ดีด้วย เพราะเราจะเก็บความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกแย่ที่สุดนะคะ ไปสู่อนาคตอันใหม่ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ก็คือผลลัพธ์ของวันพรุ่งนี้ เราอ่ะมีทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ก็คือมีความฝันมีเป้าหมาย มีชีวิตใหม่ มีภาพของชีวิตใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะสำคัญที่สุดเราก็จะต้องทำเป้าหมายหลักของเราให้มันสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายรองของเราที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เป้าหมายหลักอะไร เป้าหมายรองอะไรเขียนมันขึ้นมานะคะ เพราะการเขียนค่ะ จะเห็นองค์ประกอบของสมองของเราว่าวันนี้เราคิดถูกหรือคิดผิดอย่างไร และจะนำไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดและยอดเยี่ยมค่ะ